ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ติ๋มกับพามาทำบุญเนาะค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้วันศีลใหญ่ ป่ะขับไปร้านในน้ำกันกับติ๋มจ้ะพี่น้องจ๋าสาธุสาธุน้ำติ๋มเด้อจ้ะ วันนี้มาวัดนะคะ
อ่าใครโชคดีก็
มาทำบุญ
ไปทำบุญในวันนั้น ก็จะได้รับของรางวัลใหญ่นี่นะถ้าบุญยังมาถึงก็ <laughs> ได้ของน้อยก่อนนี่นะเออก็จะมีเนอะ ในวันนั้นเออ เออแล้วก็ จะได้
นี่ติ๋มเตรียม
ขออนุโมทนาบุญที่เราได้ร่วมกันกับ กับทุกเจ้า
ทำบุญ ห่อข้าวน้อยเนาะ
ที่เราจะได้ตาม
ทางเหนือเปิ้นจะบ่บ่มีนะคะแต่ติ๋มทำมาเนาะค่ะเนาะ
หนังสือพระไตรปิฎกพร้อมกับตู้เนาะ ขออนุโมทนา นี้นะ ก็วันนี้ก็จะขอโอ้สักหน่อยว่า ในอานิสงส์อานิสงส์จากการที่ได้ ถวายทานเนี่ยการสร้าง พระไตรปิฎกไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไรบ้างก็จะยกออกมาน้อยหนึ่งนะยกออกมาน้อยหนึ่งพอประมาณ พอประมาณไว้นะ แล้วก็ส่วนนักๆหลายๆเนี่ยมันมีแถมนักเดี๋ยวจะส่งไปในไลน์กลุ่มให้ท่านทั้งหลายได้เข้าไปอ่านพอก็แล้วกันแต่อันนี้จะยกหัวข้อมาน้อยหนึ่ง ในสมัยสมัยในพุทธกาลนั้นที่พระพุทธเจ้าได้อยู่เมืองสาวัตถีเนาะในในเมืองสาวัตถี มีครั้งนั้นนะท่านสารีบุตรเนี่ยปรารถนา ท่านสารีบุตรนี่ปรารถนาที่จะ ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรม ในเรื่องของอานิสงส์ของการสร้างพระไตรปิฎกเอาไว้ในพระพุทธศาสนาเนี่ย เอาให้ท่านสาธุชนทั้งหลายท่านศีลบุญทั้งหลาย ที่อุตสาหะ เลื่อมใสในการสร้างพระไตรปิฎกไว้ในพุทธศาสนาเนี่ย ก็ให้พระองค์ขอนะให้พระองค์ได้แสดงธรรมพระพุทธองค์ก็ได้แสดง แสดงธรรมให้สารีบุตรว่า
จ้าพี่น้องติ๋มกะใส่บาตรอีหยังแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะติ๋มจะไปไหว้พระธาตุจ้ะ อันนี้คือต้นสาระ คือต้นอ่า พระพุทธเจ้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าดอกเป็นงามงามเบิ่ง ต้นสาระ อยู่ในวัดไก่บ้านติ๋มเด้อจ้ะเด้อนี่ วันนี้เป็นวันพระ เนาะเฮาคนพุทธพี่น้องจ้ะ เราคนพุทธ มันมีหน่วยเลยจ้ะต้นใหญ่จ้ะ อันนี้คือต้น ต้นอย่างนี้ พริกไทยบ่จ้ะพี่น้องติ๋มพอแน่ใจได้จ้ะเด้อ ก็ขึ้นไปตรง ทั้งเทิงนี้แต่จ้ะ งามพี่น้อง ตรงนี้ที่ติ๋มเคย มายกสอบฝาน้ำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ไปบรรยากาศให้เบิ่งมาวัดมาว่า ติ๋มว่าติ๋มจีบไปพระธาตุพี่น้องจ้ะ พระธาตุประจำวันเกิด นะคะวัดสันป่าแดงนะจ๊ะเนาะ เจ เจดีสิบสองราศีพระ พระเจ้าทันใจ พี่น้อง ตรงนี้ จิมขอเข้าไปไหว้พระธาตุก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ค่ะพี่น้องจิมกาได้ขึ้นมาด้านบนเลยนะพี่น้องจ๋า วัดตรงนี้เพิ่นจะกว้างเลยพี่น้องเด้อจิมจะพายาง นี่คือพระธาตุสิบสองราศีจ้ะ จิมก็จะอัดคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮามาแล้ว เฮาก็ สบายใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวติ๋มจะพายางไปอีกเนาะค่ะเนาะ ฝนกระตกได้เลยพี่น้อง ฝนตกลิ้นจ้ะแต่ก็ดีตรงที่ว่าบ่แห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่จ้ะพี่น้อง เอ้ยเฮ็ดเก่าแหละจ้ะแต่ติ๋มก็บ่ได้มาโดนเนาะ ติ๋มก็บ่ได้เคยมาถ่ายคลิปตรงนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ ตั้งแต่เพิ่นสร้างตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาเนาะค่ะเนาะสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าพี่น้อง พี่น้องจ้ะ อันนี้เพิ่นเหมือนคล้ายๆว่า อ่าเจ้าอาวาสเพิ่นไปเนาะเพิ่นก็เลยมา มาเฮ็ดให้ อ่า หมู่บ้านที่ติ๋มอยู่เนี่ย เหมือนกับว่าบ่ต้องไปไกลอย่างซี่นะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่มาเบิงมาชมเนาะจ้ะเนาะ ติ๋มก็อัดวิดีโอมาให้เบิงได้จ้ะเด้อพี่น้อง ฝนกระตกพี่น้องจ้ะ นี่คือบรรยากาศ ติ๋มพายางต่อเนาะค่ะเนาะ เงียบสงบจ้ะพี่น้อง เนี่ยดอกดีงามพี่น้องจ้ะ กว้างจ้ะพี่น้องวัดตรงนี้นะคะ ซื้อวัดสันป่าแดงจ้ะพี่น้อง พระธาตุสิบสองราศี เพิ่นกะ ชวนไปทำบุญเนาะติดติมกะใส่ซองไปละจ้ะพี่น้องใส่ซองไปแล้วนะคะ นี่ด้านในนี่เพิ่นก็จะมีพระด้วยจ้ะเด้ มีพระ ติ๋ม ขึ้นจากตรงนี้มาเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ ติ๋มก็ขอจบคลิปตรงนี้นะจะเนาะฝากช่องติ๋ม Channel สบายสไตล์น้ำในเด้อจ้ะพี่น้องฝากก็ได้ก็แชร์ให้ติ๋มน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ บุญรักษาเด้อจ้ะพี่น้องพระคุ้มครองจ้ะ พอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ